ไกอาเพื่อสุขภาพ
เราเคยพูดถึงในคลิปก่อนๆแล้วว่าน้ำตาลมีอันตรายอย่างไรกับร่างกายเรา เราจะสามารถลดน้ำตาลได้อย่างไร หรือว่าเราหักดิบโดยการลดน้ำตาลเป็นเวลา ห้า สัปดาห์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใน ยี่สิบ นาทีแรกในการงดน้ำตาล ร่างกายจะมีความสุขแทบจะไม่มีความอยากความหวานและพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แต่ผ่านไป หนึ่ง วัน ความรู้สึกสดชื่น ใจเย็นลง ไม่กระวนกระวาย ระดับน้ำตาลในเลือดจะกลับมาสู่ภาวะปกติ พอ สาม วันผ่านไป เราจะเริ่มหงุดหงิด เริ่มเหวี่ยง อาจจะมีอาการปวดหัว อาจเกิดภาวะซึมเศร้าจากการขาดน้ำตาลได้ เราจะต้องแก้ด้วยการดื่มน้ำบ่อยๆเอานะคะ พอสัปดาห์ที่หนึ่งแล้ว เราจะรู้สึกขาดพลังงาน ร่างกายเชื่องช้า ไม่แอคทีฟ อารมณ์สวิงขึ้นขึ้นลงลง มีอาการปวดหัวร่วมด้วย ส่วนสัปดาห์ที่สอง สมองจะเริ่มฟื้นฟูพลังงานกลับมาได้ แต่ร่างกายยังคงมีความหิว ความอยากน้ำตาลอยู่ วิธีแก้คือให้กินโปรตีน หรือกินไขมันดีเพิ่มนะคะ พอสัปดาห์ที่สาม ร่างกายจะเริ่มแอคทีฟ รู้สึกมีพลังงานเพิ่มขึ้น อารมณ์ดีขึ้น น้ำหนักลดลง สัปดาห์ที่สี่ เป็นช่วงที่ร่างกายปรับระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลง จนมาถึงจุดที่คงที่ ถึงสัปดาห์ที่ห้า น้ำหนักตัวจะค่อยๆลดลง ภาวะความดันจะลดลง ภาวะโรคเบาหวานลดลง ระดับน้ำตาลอยู่ในระยะที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ ร่างกายจะกลับมาแข็งแรงนะคะ ลองทำดูนะคะว่าเราจะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ทัวเก๋เคยลองประสบการณ์นี้มาแล้วคือว่าเป็นคนติดน้ำหวานในระหว่างมื้อทานข้าวอะค่ะ น้องชายก็เลยบอกว่าพี่เก๋หยุดเลยไม่ให้ทานเลย ไม่งั้นจะเป็นคนติดหวาน พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็หยุด พอเราหยุดไปได้ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะคะ เราจะกลับไปกินน้ำหวานไม่ได้แล้ว อย่างแต่ก่อนเนี่ยจะกินน้ำอัดลมเป็นปกติมาก กินได้เป็นขวดๆเลยนะคะ พอหยุดแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนแล้วกลับไปกินน่ะ เราจะกินน้ำหวานหรือน้ำอัดลมได้แค่อึกสองอึก เพราะว่ามันจะรู้สึกว่าหวานเกินไปแล้วจนเราทนไม่ได้ กลายว่าร่างกายเราปรับระดับการรับได้ของความหวานลดลงไปเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะอยากแก้อย่างถาวร เราอาจจะต้องลองหักดิบดูนะคะ ใครเคยลองแล้วเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังกันบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ